มันดกอะไรขนาดนั้น เพียเต็มเลยค่ะ เต็มเลยเต็มเลย ว้า มัลเบอรี่ สุกแล้ว กินดู มัลเบอรี่เต็มเลยแม็กหมักมอนไหมร่อนต้นมอน ดอกมอนโอ้หมากมอนหมากมอน อร่อย เปรี้ยวนิดๆอืม ดกอันนี้ยิ่งดกคัก พูดอ่ะว้าวเป็นจุ่มเลย พูดอ่ะโอ้โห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  อืม เต็มกิ่งเลย พูดล่ะ ว้าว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  เปรี้ยว อืม อันนี้ก็เต็ม นี่กิ่งดกดก ต้นไฟ ปุยฝ้าย ขาวเหมือนปุยฝ้าย กินไปด้วย พี่สาวซื้อมาไหมมันขุนสีนะ ยังนี่ แดงจักรพรรดิ พันอะไรบ้างวะ อาจูอีจู เขียวสามรส นี่พันอะไร มะม่วงเบาผ่านะ งาช้างแดงผ่านะ อกล่องทองผ่านะ อันนี้ต้นนั้นต้นนี้แม็ก มันมีอยู่ในของเฮาแม่มัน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 ยุบเฉยๆฟ้าทลายโจรขมปีเลย เหรอ มันอยู่อยู่ไหนเอา ปีกล้วยปีกล้วย ปีกล้วยบอกไง นะ กล้วย ป่ะปีกล้วยปีนี้ไหม แม่ปล่อยน้ำใส่กระมังไว้ไหม ดูอะไรอ่ะ นะ ต้นทับทิมดิลูก โอ้ยมะม่วงมะมะละกอสุก ต้มทับทิม มะไอ้มะ ต้นนั้นทับทิมไอ้ ภาคอีสานเรียกหมักศิลา เอามะละกอไปตำลูกเลยเอามะละกอลูกข้างบนเนี่ยลูกลูกเล็กๆแม่พาไปตำ อ่ะใช่ลูกลูกที่สองอ่ะ
อ๋อ ได้ลง
ไปเอาไม้มา เอาไม้ กระโดดถึงเหรอสูงก็ยังนี่เอาใครกระโดดถึงว่ะ เออโอ้ยคนสูง
เป็นเดือนแล้วอ่ะ
ไหน
ไม่กล้าเปิด
อ๋อ
มันเหม็นมากเลยนะว่าเพราะมันก็เอาไว้
ไม่เหม็นเวลามันเป็นมันไม่เหม็นต่อ
ไม่ไว้นานๆไว้นานๆ
ว้าวปุ๋ยชีวภาพ ไม่เหม็นลูกถ้าถ้ามันเป็นมันไม่เหม็นกลิ่นมันจะไม่เหม็น นั่นกลิ่นหอมแล้วเห็นไหม กลิ่นหอม